วันนี้ปันปันทำอะไรคะ
อะไรอ่ะ
ไหว้แม่ไหว้ย่าอ้าวไหว้ทุกคนเลย
วันอะไร
เนื่องในวันอะไรคะ
วัน
บอกเพื่อนๆสิ
ศาสตร์จีน
อ๋อวันศาสตร์จีนถูกต้องค่ะ วันนี้วันศาสตร์จีนด้วย แล้ววันอะไรอีกหนึ่งวัน
วันจุด
วันศาสตร์จีน วันแม่แห่งชาติ
แล้วก็วัน
ตื่นเต้นเลยพูดผิดค่ะนึกถึงแต่วันศาสตร์จีนเพราะวันนี้กินไก่เข้าไป
โอ
นี่
้ลายสวยเดี๋ยวไหว้ย่าเสร็จก็ต้องไหว้
สวยไหมอะถอยหลังหน่อยเพื่อนมองไม่เห็น เรามีเหมือนกันเลย
แม่ด้วยนะ
แท็กแท็กแท็ก
แม่ น้ำผึ้งอ่ะ
เอ้ยแม่ของแม่เรียบกว่า
อ่ะแลกกัน แลกกันแลกกันไหนเทียบตรงไหนตรงไหนเทียบ
ย่า เดี๋ยวย่าตั้งท่าก่อน
เนี่ยอันอันนี้ไม่สวยแต่ของแม่สวย
โอ้
นะป่ะ
อ่ะพิงพิงทำอะไรลูกลงมาเปล่าลงมาเปล่า
อารมณ์แอกลง
อ๋ออ่ะ อ่าวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เราก็มาไหว้แม่กัน นะคะ อ้าว
พ่อมาด้วยกัน
แม่กับพ่อด้วยกันเลยอ่ะเดี๋ยวให้ป้าปุ๊กเริ่มเลย
ปุ๊บก่อน
โอ้โหเอาจะบอกเอาไว้
ผิงผิงตังรอพ่อยังไม่ถึงด้วย
เดี๋ยวให้พรทีเดียวไปเลยอ่ะ
แข็งแรงแข็งแรงทั้งคู่
เออ
อ่าปูปู
แข็งแรงอ่า แข็งแรง
อ้าวปันปันให้มั่งปันปันให้มั่ง
ทีเดียวเลย
ผิงผิงไปไหน
เอาแม่ก่อนเหลือคนสุดท้ายเหรอ
ผิงผิงไปเล่นกล้องแล้ว
จะเขิน
ไปหาแม่ โอ้พรทีเดียวเลย มาปันมานู่นนู่นหายาหายา
อ่ะปันมา
อ่าอ่ากับพ่อ
หาย่าย่าถืออะไรย่าถืออะไร ย่าถืออะไร
อ่าวันแม่แม่สุขภาพแข็งแรงคร
ย่าถืออะไร
ับให้หายเข่าเร็วพ่อด้วย
อ่ะวายย่ากับปู วายย่ากับปู
นะ เออ
เออเขาถึงเวลาที่เขาถึงแล้ว
เออ ขอพรให้ ลูกๆทุกคนที่ทำความดีกับพ่อกับแม่วันนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงทุกๆคน
จ้า
สิ่งที่ทำมาดีก็ขอให้กลับไปหาลูกหลานทุกคนร้อยเท่าพันเท่าเออ ขอให้ ดีได้เลื่อนคน เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกันนะ อาแม่
พี่ปันปันเขินไปแล้วนะ
กายสุขภาพใจแข็งแรง
อ่ะเดี๋ยวทุกจ้าแม่มั่งยังคนเนี้ย
อ้าวหญิงเอาไปไหว้แม่ให้แม่ค่ะ
เอ๊ะคนเก่
อ่าเดินให้แม่ไหว้แม่ด้วยนะ
ง อ่ะขอค่ะ
สุขสันต์วันแม่สวัสดีแม่ด้วยจ้าแม่จ้าแม่ด้วย
ทุจ้า ทุจ้าทุจ้า ทุจ้า
จ้าแม่
จ้า
จ้าแม่
จ้า
จ้า ไม่ไม่เขินไปแล้วเขินไปแล้ว ไหนมากอดทีนึงมากอดทีนึงมา
บ๊ายบาย อ่ะ
รักกันรักกัน รักกันรักกัน
หาแม่หน่อยหาแม่กอดหน่อยกอดหน่อย วันแม่ปีแรกสินะใช่ไหมปีแรก
ฮะจ้าจ้า
มีแรกไหมของผิงผิง
ใช่
เอาอย่างไหน
อ่าเดี๋ยวพวงมาลัยให้น้องปันปันไหว้คุณแม่เมื่อกี้
อ่ะโอเค อ่ะเรา อ่ะ
น้องผิงผิงไหว้แล้วให้น้องปันปัน หอมด้วยแล้วก็
หอมด้วยอ่า มา คนเก
วัน่นี้เป็นวัน
ง มีดอกไม้มาให้แม่เหรอคะน้องตื่นเต้นด้วย
แม่แห่งชาติ ก็ต้องให้ แม่น้ำผึ้ง
เมื่อกี้น้องผิงผิงให้ไปแล้วอ่ะ bye bye แฟนคลับพี่ปันปันเหรอลูก เอาดอกไม้ให้แม่ใช่ไหมคะ
พร้อมยังหนึ่งสองสาม
อ่ะให้แม่เลยลูก
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงด้วย
อ่าแล้วว่าสวยๆเลยค่ะ อ่าพนมมือสวยๆไม่ต้องเขินเพื่อนอ่าเลยคนเก่งอ่ะมาใกล้ๆแม่ มาใกล้ๆโอ้โหรักกันรักกัน อ่ากลับลงมาเล
ให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ย อืมน้องก็หอมเอามากอดกันสามคน
น้องคนฝันเขาเขิน
อืม
น้องผิงผิงก็เขิน
อืมน้องหอมด้วยน้องหอมด้วยน้องไหลลงแล้วน้องไหลลงแล้ว ขอบคุณนะคะขอให้เป็นเด็กดีอืมอืมทั้งสองคนเล
บ๊ายบา
ย bye bye เพื่อนๆก่อน
ย ฝา ก
อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อน
ฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยได้ไหม
เขินก็ bye bye เพื่อนเร็ว ฝากอะไรเพื่อนไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องปันปันพาเพลินด้วย
อันนี้ค่ะแต่จริงๆน้องเขามี
เก่ ง
การ์ดมาให้แม่ด้วยพ่อหยิบด้านหลังมาหน่อยสิ
ถ้าอีกคน
การ์ด ไหนนะน้องอยู่ไหนอ่ะ
ว้าวไอ้
อันนี้ขอให้แม่เป็นแล้วหนึ่งรอบ เอามาโชว์ให้เพื่อนดูมา
ไหนไหนโชว์
อันนี้ทำกับคุณครูที่โรง้เรียนเขากลับมาเมื่อวานเขาก็ให้แม่แล้วนะคะ
โอ
แต่ว่านี่เห็นไหมสวยงามเลยอ่าพ่อทายของน้องปันปั้
โอ ยอ่ะ
น
นั่งด้วยกัน
น้องผิงผิงอยากได้บ้าง นี่ น้องอยากได้น้องอยากได้เอาพ่อเอาน้องขึ้นมา เออ
อ้าว
โอ้
อ้าว
อ่า
ข้างๆกันค่ะ
อันนี้น้องมันเป็นเลขที่สิบเอ็ดอ่าสวยงาม
ไหนเลขที่สิบเอ็ด
นี่ไงข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยน้องบี้เละหมดเลย
น้องขยับ